ครับ ไก่หนองฆ้อ กับการพัฒนาสีและสายพันธุ์ ตามโครงการอนุรักษ์ ไก่พื้นเมืองประจำถิ่น วันก่อนสวยงามวันนี้เหลือแต่ตัวแล้ว หางหลุดหมด เราจะแบ่งแยก เป็นการพัฒนา สายพันธุ์ เป็นสามกอนะ กอที่หนึ่ง ไก่โก้ คือพัฒนาสี รูปร่างลักษณะเพื่อเข้าสู่สนามประกวด กอที่สอง ไก่เก่ง พัฒนาเข้าสู่สนามชน เมื่อสองตัวนี้ไม่ได้ก็ เป็นกอที่สามคือ ไก่แกง ปัดลงกิโลแปรและแปรรูป นี่ ก็จะมีสามระดับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่รุ่น เป็นไก่รุ่น ที่เตรียมความพร้อมพัฒนาสีและสายพันธุ์ตัวไหนสวยก็เข้าสู่สนามไป ตัวไหนเก่ง ก็เข้าสู่การชน ไม่เก่งก็ลงสู่กิโล อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นคอกขุนไก่รุ่น ไก่รุ่นไก่รุ่นเตรียมความพร้อม รูปร่างดีลักษณะดีก็ เก็บไว้ถ้าตัวไหนไม่ผ่าน ก็เตรียม ลงสู่กอที่สาม อันนี้อยู่ในโซนของกอที่หนึ่งและกอที่สอง สวย และเก่ง ส่วนจะเก่งหรือไม่เก่ง ต้องรอทดลอง ต้องลองซ้อมดู อันนี้เป็นกอที่สาม คือคัด จำหน่าย ครับชั่งกิโล นะครับ ครับ อันนี้เมื่อส่งจำหน่ายไก่เป็น อันนี้เราก็มีการพัฒนาต่อยอดคือด้านการแปรรูป จำหน่ายเป็น ไก่สดชำแหละ นะครับเพื่อเตรียมเมนูอื่นๆอีกต่อไป นะครับทริปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ไก่หนองฆ้อกับการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์ ภายใต้การส่งเสริม ของกรมปศุสัตว์